ความไร้เดียงสา ความซุกซน ของลูกแมวโดนทิ้ง สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะ วันนี้มัมมี่พาทุกคนมาดูความน่ารักความสดใสของน้องมิกกี้ค่ะ เพราะว่าน้องมิกกี้เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานเนาะ ก็เลยเอาคลิปน่ารักน่ารัก ความสดใสของน้องมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้เป็นคลิปไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ มาดูความซนของเขาค่ะ ตอนนี้ตอนที่ถ่ายวิดีโออยู่ น้องมิกกี้ก็อยู่ข้างล่างกับมามีสองคนนะคะ เพราะว่าพี่ลักกี้นอนอยู่เนาะ ก็เลยแอบถ่ายน้องตอนที่น้องเล่นอยู่นะคะทุกคน เล่นด้วยความไร้เดียงสา ทั้งจะปีนป่าย โต๊ะกาแฟเนาะ ทั้งจะดึงโซฟา ทั้งจะกัดเท้าตัวเอง เล่นไปด้วยความไร้เดียงสาค่ะทุกคน คลิปนี้มัมมี่ก็ขอพากย์เสียงอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่อยากรบกวนน้องเนาะ บางครั้งเวลาเราจะถ่าย เราพูดไปด้วยอย่างเงี้ย น้องเขาก็วิ่งมาหาเราค่ะทุกคน เราก็ถ่ายไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ความเงียบค่ะบางครั้ง ก็เลยต้องใช้เสียงพากย์ไปก่อนเนาะ น้องยังไม่ชินนะคะ เพิ่งจะออกกล้อง ขำๆนะคะทุกคน มัมมี่ก็อดถ่ายไม่ได้ค่ะทุกคน ความน่ารักความสดใสของน้องเนาะ พอเล่นไปเล่นมาเนาะ ด้วยความที่น้องเป็นเด็ก เหนื่อยแล้วค่ะ ขอตัวเพลีย ขอตัวนอนก่อนนะคะมัมมี่ เหมือนพี่ลักกี้เลย ขี้เซาเลยค่ะทีเนี้ย เพลียมาก เหมือนเด็กเลย มิกกี้น้อย ไอตัวเล็กของมัมมี่ เพลียแล้วเหรอลูก เพลียแล้วครับ หนูเล่นจนเหนื่อยแล้วครับทุกคน ถ้าใครรักใครเอ็นดู ลูกแมวโดนทิ้งน้องมิกกี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้องลักกี้ก็โดนทิ้งเหมือนกันค่ะ มามีก็เก็บมาเลี้ยงทั้งสองคนเลย ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ช่อง My Ubon Family ค่ะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน จะได้ดูความสดใสความน่ารักของน้องมิกกี้ น้องลักกี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่บ๊อก พี่แซนดี้ด้วยนะคะ ช่อง My Ubon Family ค่ะทุกคน น่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ